เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวนสวยๆบรรยากาศดีร่มรื่นท่านผู้ชมเลยเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ หลังนี้พื้นที่กว้างครับ ตัวบ้านหลังใหญ่พื้นที่ดินถึง 1 ไร่ 2 งาน 11 ตารางวา1 ไร่ 2 งาน 17 ตารางวา พร้อมกับบ้านเดี่ยว 2 ชั้นหลังนี้ครับ 2 ห้องนอนแบบใหญ่ๆเลย 3 ห้องน้ำมี 1 ห้องอเนกประสงค์ มีห้องใหญ่แล้วก็มีห้องพระอีกครับ มีห้องครัวด้วย บรรยากาศดีร่มรื่นน่าอยู่พร้อมกับสวนผลไม้หลากหลายชนิดเลยนะครับ มีส่วนที่เป็นใต้ถุนสูงครับ ด้านล่างผูกกระเบื้องไว้เรียบร้อยครับ เอาเปลไปผูกเตียงตั้งนั่งเล่นเย็นๆสบาย หรือจะกั้นล้อมเป็นห้องเป็นชั้นล่างได้อีก ในสวนครับผลไม้หลากหลายชนิดเลย อย่างเช่นพุทราลำไย ลิ้นจี่ น้อยหน่ามะนาว มะขาม มะขวิด กระท้อน มะดันครับ มะละกอ แก้วมังกร อินทผลัมก็มี และยังมีสักทองอีก 10 ต้น มีประตูรั้วเรียบร้อยครับ มีรั้วรอบขอบชิดอาณาเขตชัดเจน เจ้าของขายในราคา 7,500,000 บาทนะครับ หลังนี้บรรยากาศดีร่มรื่น ตัวบ้านสภาพดีมาก บ้านหลังใหญ่ๆตามนี้เลย ท่านใดสนใจไปดูสถานที่จริงก่อนได้ครับ พิกัดอยู่วัดนาราม วัดชัยนารามนะครับ ตำบลบ้านป้อม จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย สามารถติดต่อนัดหมายกันโดยตรงได้เลย ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ